ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ขอนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระบิดามารดา ครูบาอาจารย์ อันมีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นที่สุด มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ขอน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ธรรมะจัดสรรให้เรามีโอกาสมาฟังธรรมะมหัศจรรย์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ วันนี้ขอเสนอเรื่อง คาถาชินบัญชร สวดอย่างไรให้เกิดประโยชน์ ขอเชิญรับฟังค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ สวดชินบัญชรไปทำไม แล้วทำไมอาตมาถึงทิ้งพระคาถานี้ไว้ให้มนุษย์ทั้งหลาย แล้วทำไมมนุษย์บอกว่าคาถานี้เป็นของสูง ไม่สมควรจะสวดใช่ไหมจ๊ะ ต้องเป็นพระเท่านั้นถึงจะสวดได้ อันที่จริงไม่ใช่หรอกจ้ะ เดี๋ยวจะบอกให้จ้ะ สวดแล้วทำไมมันเร่าร้อน สวดแล้วทำไมมันฟุ้งซ่านตอนแรก อันที่จริงพระคาถาชินบัญชรนั้น เป็นการนำอัญเชิญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ คุณงามความดีของพระขีณาสพทั้งหลาย เข้ามาประชุมธาตุในกายทุกทวาร เรียกว่าปิดทวารทั้งหมดนั่นเอง ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ทั้งหลาย ก็มาบรรจุธาตุกันหมด มารวมอยู่ในพระคาถา มนุษย์นั้นอันดับแรก สวดกันแรกๆนั้น ก็ให้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วแผ่เมตตาก่อน ก่อนจะสวดชินบัญชรพระคาถานะจ๊ะ ถ้าสวดครั้งแรกจะเกิดความเร่าร้อนได้ เพราะว่ามารภายในมันกำลังกระทบกับพระคาถานั่นเอง กำลังล้างตัวมันเองนั่นเอง การล้างครั้งแรก ตอนนี้มันจะเริ่มเร่าร้อน เหมือนล้างพิษนะจ๊ะ ของร้อนมันก็จะออกมาทางกาย ผ่านทวาร มันก็จะรู้สึกได้ว่ามันร้อน นี่แหละจ้ะ พอสวดไปบ่อยๆ ทำไมมันถึงสงบเยือกเย็นละจ๊ะ ก็มันค่อยๆล้างไปเอง แม้โยมสวดไป กลั้นกลืนน้ำลายลงไป มันก็เป็นทิพมนต์แล้วเข้าใจไหมจ๊ะ ต่อไปนั้น น้ำจะมีพิษมาก เพราะว่าพิษมันเกิดจากพลังงานนิวเคลียร์ จากเป็นพิษธรรมชาติ พระคาถานี้เมื่อโยมสวด3จบ9จบก็ดี เป่าไปที่น้ำ น้ำที่เป็นพิษนั้น มันก็จะหายออกไป จำไว้ แต่ใจต้องมั่น ทำอะไรต้องกลั้นใจ ทำไมถึงบอกว่ากลั้นใจ ไม่ได้บอกให้กลั้นใจตายนะ ที่กลั้นใจ ในขณะที่เรากลั้นใจนั้น ใจมันจะว่างนั่นเอง จิตมันจะว่างต่อกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ใช่ไหมจ๊ะ แล้วเราภาวนาพระคาถาอยู่ ก็เรียกจิตมันมั่นในพระคาถา อานุภาพแห่งพระคาถานั้น มันก็จะมีมาก ดังนั้นแล้ว การสวดสาธยายมนต์พระชินบัญชรนั้น ต้องให้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเสียก่อน แล้วแผ่เมตตาออกไป ถวายอาตมาก็ได้จ้ะ จิตต่อจิตย่อมถึงกัน แล้วค่อยสาธยายชยาสนาคาตาออกมา เข้าใจไหมจ๊ะ อันนี้เขาเรียกว่า สวดเพื่อกำจัดภัย สวดเพื่อกำจัดจิตมารภายในให้มันออกไป สวดเพื่อรักษากายเนื้อของเรา สวดเพื่อรักษาโรคต่างๆได้ สวดได้รักษาได้จริงๆ ใจต้องมั่นเสียก่อน มันจะเกิดมโนยิทธิได้ ถ้าใจมันเป็นฤทธิ์แล้ว เมื่อเป่าไปที่พระคาถา คาถาผสมกันทีนี้อะไรก็ขลังหมดแหละจ้ะ เขาเรียกคาถา ตัวคาถามันจะตื่น ถ้าสวดแล้วด้วยใจที่ไม่ศรัทธา ไม่มั่นแล้วไซ พระคาถาไม่ตื่นหรอกจ้ะ ตัวนะมันหลับอยู่อย่างนั้น เข้าใจไหมจ๊ะ จะสวดให้ตื่นต้องนะโมดังๆก่อน3จบ ตัวนะถึงจะตื่นได้ เพราะตัวนะนี้ ตัวอักขระคาถานี้ เขามีวิญญาณของเขานะ จะมีแสงออกมาลอยออกมาเลย แต่เจ้ามองไม่เห็นหรอกจ้ะ มันเป็นคาถาทิพย์คาถาสวรรค์ เมื่อเราสวดแล้ว จิตมั่นต่อพระคาถาแล้ว ดิ่งแล้วทีนี้ พลังอานุภาพแห่งพระคาถาจะคุ้มครองกาย ถ้ามองให้ดี แสงในกายของผู้สวดจะมีแสงสว่างออกมา ในขณะนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เข้าโยมไม่ได้ แต่ก่อนสวดโยมต้องมีสมาธิเสียก่อน คือใจต้องปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเสียก่อน เข้าใจไหมจ๊ะ นั่นคือการแผ่เมตตานั่นเอง เพราะคาถานี้เป็นคาถาที่ว่าสัพพวิญญาณบางดวงจะรับไม่ได้ ก็ต้องแผ่เมตตาให้เขาเสียก่อน ให้เขารู้เท่าทันเสียก่อนว่าเราจะทำอะไร เพราะเทวดาบางคนก็รับไม่ได้ ใช่ไหมจ๊ะ เพราะบารมีอาจจะไม่ถึง ก็นั่นเองถึงได้บอกว่า บางคนสวดไปแล้วเร่าร้อน ไม่สวดแล้ว นี่แหละจ้ะ เพราะเข้าใจผิด เพราะขาดตัวรู้ ใช่ไหมจ๊ะ ก็เทวดาก็เลยเร่าร้อนตามไปด้วย อันนี้ต้องขอแผ่เมตตาเสียก่อน เข้าใจไหมจ๊ะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นสะพานบุญให้กับผู้มีบุพกรรมวาสนาต่อกัน เพื่อเป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่ง กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนในการรับฟังคลิปใหม่ต่อไป และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ การประกอบกรรมดีของท่านทั้งหลาย และบารมีขององค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ขอกราบขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ